หลายๆคนนะคะอยากประสบความสำเร็จแน่นอนแหละนะคะตัวพี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จแต่ค่ะมีใครหลายๆคนทำหลายอย่างแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีคุณเป็นคนคนนั้นอยู่หรือเปล่าคะหลายๆคนเข้ามาปรึกษานะคะว่าลองทำลองขายลองทำทุกๆอย่างทำมาหลายอาชีพและแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จกับอาชีพใดอาชีพหนึ่งสักทีแต่คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วแค่คำว่าอยากประสบความสำเร็จมันไม่มากพอค่ะวันนี้นะคะพี่จะบอกทุกคนว่าสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ตัวพีทเองประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์และแม่ทีมหลายๆคนนะคะในทีมพีทที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ทุกๆคนล้วนแต่ไม่ได้มีความพร้อมและไม่ได้มีต้นทุนที่มากเลยค่ะบางคนอายุมาก55อย่างเงี้ยค่ะแต่สามารถสร้างรายได้จากโลกออนไลน์หรือเรียกว่าพลิกชีวิตจากโลกออนไลน์ได้ทั้งๆที่เขาอายุมากบางคนกำลังเรียนอยู่ค่ะอายุน้อยมากๆ18ปีแต่สามารถให้เงินพ่อแม่ได้มีรายได้หลักหมื่นจากการขายออนไลน์แต่คุณรู้ไหมคะบุคคลเหล่านั้นเขาประสบความสำเร็จได้จากสิ่งเดียวเลยค่ะสิ่งนั้นไม่ใช่การที่เขาอยากรวยหรืออยากประสบความสำเร็จค่ะแต่เป็นคำว่าตัดสินใจรวยตัดสินใจประสบความสำเร็จเท่านั้นเองค่ะวันนี้คุณจะทำกิจการสิ่งใดอยู่สิ่งที่คุณทำค่ะไม่ว่าคุณจะทำสาขาอาชีพอะไรคำว่าอยากประสบความสำเร็จกับคำว่าอยากรวยมันยังไม่มากพอที่จะเคลื่อนให้คุณลงมือทำแบบสุดตัวแบบที่พีทเองนะคะและใครหลายๆคนทำคือคำว่าตัดสินใจสำเร็จในเส้นทางที่เราทำค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้ใครหลายๆคนนะคะประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เขาเลือกค่ะแล้ววันนี้คุณล่ะคะเลือกสักเส้นทางที่จะตัดสินใจประสบความสำเร็จแล้วหรือยังลองตัดสินใจรวยตัดสินใจประสบความสำเร็จกับสักเส้นทางที่คุณเลือกนะคะแล้วพี่เชื่อเลยความสำเร็จของคุณจะรวดเร็วนะคะแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วแน่นอนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบกดแชร์แล้วกดติดตามเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ